สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับวันนี้นะครับเราโชว์รูมอีซูซุมหานครสาขาติวานนท์นะครับเราวันนี้อยู่กับเดียแล้วก็
ค่ะ จอมแจ่มค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับวันนี้นะครับเราก็นำรถ
นำรถนะคะมา test drive นั่นเองค่ะทุกคนวันนี้ก็มาในรายการ Max
Max ทีวีนะครับ
ที วี นะคะ รายการเนาะก็ติดต่อเราเข้ามานะคะขอรถตัว test drive ของเรานะคะมาทำการทดลองขับในวันนี้นะคะอ่า
วันนี้รถรุ่นที่เราเอามาให้
ค่ะ
ทางรายการ test เนอะก็จะเป็นตัว D-Max ยกสูงตัวรุ่นเกรด M นะครับเครื่องสามจุดศูนย์
ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวแรงของเราเลยนะครับ
ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดในสี่ประตูนั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะหลังจากทดลอง test drive เสร็จเนาะแล้วก็จะมีสัมภาษณ์กับพิธีกรหนุ่มสุดหล่อนะคะ
ครับ
ก็มาความสามารถนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พิธีกรหนุ่มสุดหล่อดีเจเดย์กันเลยค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ ดี เจ Day แล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะสอบถามขับขี่รถสมรรถนะเป็นยังไงอารมณ์การขับขี่เป็นยังไงนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับก็
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะครับทาง Isuzu มหานครนะครับที่ให้ยืมนะครับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน นะครับผมเป็นยกสูงขับสองนะครับก็ วันนี้นะฮะได้มาถ่ายทำนะครับในรายการนะครับ MaxTV ครับก็เป็นการทดสอบรถนะครับผมในรูปแบบ station ต่างๆนะครับที่ทางรายการของผมเนี่ยได้กำหนดขึ้นมานะครับก็จะมีทั้งรูปแบบของเรื่องการขับจับเวลานะครับผมต่อรอบนะครับเพื่อหานะฮะว่าการขับขี่สมรรถนะของรถเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ลงไปลองขับเองแล้วนะครับก็รู้สึกถึงว่า เครื่องเนี่ยนะครับตอบสนองได้ดีนะครับผมแล้วก็การขับขี่เนี่ยรู้สึกแบบว่าสะดวกสบายนะครับมีแบบ feeling นุ่มๆนะฮะให้การขับขี่บนท้องถนนเนี่ยแบบสบายนะครับผมรวมไปถึงนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าน่าจะดีมากๆการขับขี่บนท้องถนนนั่นก็คือระบบต่างๆของรถเนี่ยช่วยเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งที่ความเร็วเกินๆเนี่ยนะฮะแล้วกำลังจะมีอาการเนี่ยระบบนะครับมีการตัดความเร็วนะครับผมทำให้เรื่องอันตรายต่างๆเนี่ยลดเรื่องอันตรายต่างๆเนี่ยลดน้อยลงอย่างแน่นอนนะครับ
แล้ววัตถุประสงค์ของรายการนะครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่บอก
ได้เลย
ทางผู้ชมนิดนึงนะครับ
ครับก็สำหรับรายการ MaxTV นะครับพูดจริงๆก็เป็นรายการรถนะฮะการทดสอบรถเนี่ยมีมา ปีนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะครับก็ปีนี้เนี่ยผมกลับมาทำใหม่นะครับผมก็เลยมีการทดสอบรถนะครับในรูปแบบต่างๆสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นก็คือเรื่องการขับขี่
ครับ
station ต่างๆเนี่ยคุณอาจจะดูว่าเอ้ยมันเป็น station ที่อยู่ดีก็ตั้งขึ้นมาหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกเองเป็น slalom นะครับผมหรือว่า lane change เนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะครับมันเกิดขึ้นจริงได้นะครับในการขับขี่บนท้องถนนปกตินะครับเพราะว่าความเร็วเนี่ยผมก็มีแค่ตั้งแต่แปดสิบจนถึงร้อยซึ่งมันอยู่ในความเร็วที่เราใช้รถบนท้องถนนกันอยู่แล้วนะครับอย่าง lane change เนี่ยมันก็คือการ ดูว่าอาการรถนะครับเมื่อเราต้องเปลี่ยนรถนะครับเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับผมอาการของรถจะเป็นยังไงบ้างเราจะต้องแก้ยังไงบ้างแล้วระบบของรถเนี่ยช่วยเหลือเรายังไงบ้าง
ครับ
สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะตอบไปถึงคนดู
ค่ะ
นะครับได้เห็นอาการรถต่างๆได้เห็นระบบต่างๆที่มันช่วยเหลือรถของเรา เพื่อนะครับผมไม่ใช่ให้ไปทำตามนะให้รู้ไว้แล้วเวลาขับขี่บนท้องถนนเนี่ยจะได้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ใช่ครับสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวให้ ดี เจ Day นะครับฝากรายการ MaxTV นิดนึงนะครับว่าติดตามช่องทางไหนได้นะครับ
ได้ครับ ครับ ก็สำหรับนะครับแฟนๆนะครับหรือว่าคนที่ยังไม่เคยดูนะครับสำหรับรายการ MaxTV นะครับก็ฝากติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับผม MaxTV Thailand นะครับรวมไปถึงทาง Facebook MaxTV Thailand เช่นกันแล้วก็มี TikTok เหมือนกันนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่อยากจะเห็นการทดสอบรถนะครับผมในในรูปแบบของการขับขี่แบบนี้นะฮะได้เห็นอาการรถจริงๆนะครับกับบททดสอบที่เราจัดขึ้นมาก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่ๆนะฮะที่ให้รถ Isuzu นะครับผมมาให้ทางรายการของเราได้ทดสอบกัน
ครับผมวันนี้นะครับเราสามคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ